ทำไมการ หลายมื้อนะครับเป็ดเขาก็จะกินได้แบบอิสระนะครับรวมไปถึงการทำความสะอาดโรงเรือนเนี่ยเราก็แทบจะไม่ต้องทำเลยนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเราเลี้ยงเป็ดแบบเป็นฟาร์มนะครับเราอาจจะต้องจ้างคนงานนะครับส่วนถ้าเราเลี้ยงแบบไร่ทุ่งเนี่ยเราอาจจะเลี้ยงเองก็ได้นะครับในปริมาณที่เยอะๆโดยที่เราเนี่ยดูเองไหวนะครับในเรื่องของผลลัพธ์หรือว่าเรื่องของรายได้นะครับการเลี้ยงเป็ดแบบไร่ทุ่งเนี่ยจะทำให้ผลผลิตเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ไข่เป็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะแดงเพราะว่าเป็ดอะไม่เครียดครับนอกจากจะขายไข่เป็ดได้แล้วนะครับเรายังสามารถขายเป็นเนื้อเป็ดได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังช่วยเกษตรกรในการกำจัดวัชพืชภายในนาได้ด้วยครับสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าพี่ๆอยากจะเลี้ยงเป็ดแบบไร่ทุ่งหรือแบบเป็ดฟาร์มนะครับถ้าอยากจะได้พันธุ์เป็ดดีๆหรืออยากจะได้ลูกเป็ดดีๆนะครับสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ